สีสันแสนสวย ช่วยให้สดใส แต่งแต้มหัวใจ พาให้รื่นรมย์ สีในธรรมชาติ ดั่งวาดให้ชม แสนสนุกสุขสม อารมณ์เบิกบาน ผู้แต่งก็คือคุณกระมลแขกระโทกนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้มาพบกับคุณครูน้ำนะคะ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสีสันแล้วใช่ไหมคะว่ามีสีอะไรบ้าง แล้ววันนี้คุณครูน้ำจะสอนเกี่ยวกับอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้คุณครูน้ำจะสอนเกี่ยวกับสีที่เกิดจากการสังเคราะห์ หรือว่าสีที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ เอ๊ะแล้วสีที่เกิดจากการสังเคราะห์มีอะไรบ้างล่ะคะ เด็กๆพอจะทราบไหมคะ ยังไม่ทราบใช่ไหมคะ คุณครูน้ำมีตัวอย่างให้เด็กๆได้ชมค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆไปชมภาพกันก่อนเลยค่ะ ว่ามีสีอะไรบ้างที่มนุษย์สร้างขึ้นมาให้เราได้ใช้ประโยชน์ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สีสังเคราะห์หมายถึงสีที่ได้จากการสังเคราะห์ทางเคมี เพื่อใช้ประโยชน์ในงานต่างๆ เช่น งานอุตสาหกรรม งานก่อสร้าง ใช้ในการแต่งแต้มผลิตภัณฑ์อาหาร ขนม และน้ำดื่ม และยังมีผลิตภัณฑ์สีที่ใช้ในงานศิลปะต่างๆด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์สีผสมอาหาร เราเรียนรู้เรื่องสีสังเคราะห์ไปแล้วใช่ไหมคะ สีรอบๆตัวเรามีมากมายเลย เด็กๆลองมองไปรอบๆสิคะ มีแต่สีสัน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของเรา รองเท้าถุงเท้ายังมีสีสันเลยใช่ไหมคะ สีทาบ้าน ทุกอย่างรอบตัวล้วนมีสีสันสวยงาม ทั้งสีที่มาจากธรรมชาติและสีที่สังเคราะห์ มาดูสีที่เราสังเคราะห์นะคะ สีโปสเตอร์หรือสีน้ำค่ะ สีไม้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นสีเทียนค่ะ สีเมจิค่ะ สีพวกนี้เราจะไว้ใช้ในงานศิลปะต่างๆเลย ต่อไปก็จะเป็นสีทาบ้าน สีย้อมผ้าค่ะ สีพวกนี้เราจะใช้ทาบ้าน และก็สีย้อมผ้าเราจะนำมาย้อมผ้าของเรานั่นเองค่ะ สีผสมอาหารมีทั้งแบบซองละลายน้ำและก็แบบที่ละลายน้ำไว้แล้วค่ะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆได้เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าสีที่เกิดจากการสังเคราะห์มีสีอะไรบ้างเด็กๆก็เคยได้ใช้ได้หยิบได้จับใช่ไหมคะอย่างเช่นเห็นด้านหน้าของคุณครูน้ำไหมคะ สีโปสเตอร์ค่ะ สีเทียนและก็สีผสมอาหารนะคะเห็นไหมคะว่ามีสีสันสวยงามไปหมดเลยที่มนุษย์สร้างขึ้นมาสีแต่ละประเภทก็มีความแตกต่างกันออกไปบางชนิดก็เป็นของแข็ง เป็นแท่งบางชนิดก็เป็นน้ำบางชนิดเป็นผงแต่ละชนิดมีความแตกต่างในการใช้งานแตกต่างกันไป อย่างเช่นเป็นผงก็จะมีเป็นผงจะมีสีผสมอาหารที่เป็นผงและก็จะมีสีย้อมผ้านะคะก็จะใช้งานแตกต่างกันออกไปอีก ด้วยค่ะเราจะต้องรู้จัก คุณสมบัติของสีเหล่านี้ ว่าสีเหล่านี้นำไปใช้อะไรได้บ้างอย่างเช่นสีโปสเตอร์ของเราเราก็จะนำไปทำศิลปะสร้างสรรค์ของเราสีเทียนสีไม้เราก็นำไปทำงานศิลปะสร้างผลงานของเราให้สวยงามเพิ่มเติมสีสันให้กับภาพของเราใช่ไหมคะเด็กๆขา จุดประสงค์ที่คุณครูน้ำให้เด็กๆได้เรียนรู้ใน เรื่องนี้ก็คือเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสีที่สังเคราะห์ เกิดจากการสังเคราะห์ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเด็กๆก็ได้ทราบไปแล้วว่ามีสีอะไรบ้างเด็กๆลองไปสังเกตสีที่บ้านของเด็กๆนะคะสีที่เกิดจากการสังเคราะห์มีอะไรบ้างนำภาพมาให้คุณครูน้ำได้ชมด้วยว่ามีเหมือนของคุณครูน้ำที่ยกตัวอย่างหรือเปล่าตามคุณครูท่านอื่นนะคะว่าคุณครูท่านอื่นมีกิจกรรมเสริมประสบการณ์อะไรมาฝากเด็กๆอีกบ้างแล้วมาพบกับคุณครูน้ำ ใหม่นะคะสวัสดีค่ะ